สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าอากาศสดชื่นแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมความสวยของรองเท้านารีที่ให้ดอกเป็นคู่นะครับ รองเท้านารีมีหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งแบบให้ดอกเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกคู่ รวมถึงที่ให้ดอกเป็นช่อหลายๆดอกเลยนะครับ วันนี้รองเท้านารีที่ผมจะพามาชมนะครับ จะเป็นรองเท้านารีขาวสตูลกับรองเท้านารีเหลืองปลาจีนนะครับ ซึ่งรองเท้านารีทั้งสองชนิดนี้สามารถให้ดอกเป็นคู่หรือมากกว่าสองดอกได้เลยนะครับ การให้ดอกนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และแหล่งของเขานะครับ ซึ่งกล้วยไม้บางแหล่งบางป่านะครับ ก็จะให้ดอกที่สวยงามหรือให้ดอกที่เยอะกว่าตามปกติได้นะครับ เช่นรองเท้านารีขาวสตูลนะครับ ขาวสตูลแต่ละป่าแต่ละแหล่งก็จะให้ดอกที่แตกต่างกันนะครับ เช่น บางป่าก็จะให้ดอกแค่ดอกเป็นดอกเดี่ยวนะครับ บางป่าก็จะให้ดอกคู่หรือมากถึงสามดอกเลยนะครับ เหลืองปลาจีนก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถให้ดอกได้ สองถึงสามดอกนะครับ หรือมากกว่านั้นก็มีนะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์และแหล่งป่าของเขานะครับ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ เมื่อเขาให้ดอกได้เป็นคู่แบบนี้นะครับ การปลูกเลี้ยงรองเท้านารีทั้งสองชนิดนี้ก็เป็นรองเท้านารีพื้นฐานที่ปลูกเลี้ยงง่ายมากๆนะครับ เป็นรองเท้านารีสำหรับมือใหม่นะครับ ที่สามารถนำมาทดลองปลูกเลี้ยงเริ่มต้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรองเท้านารีที่ เลี้ยงง่ายให้ดอกง่ายนะครับ สามารถให้ดอกได้ปีละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะครับ โดยเฉพาะ ขาวสตูลนะครับ จะให้ดอกบ่อยตลอดทั้งปีเลยนะครับ ดอกก็มีความสวยงามเป็นสีขาวมีจุดปะสี แดงทั่วทั้งดอกแบบนี้เลยนะครับ เป็นรองเท้านารีขาวสตูลจากแหล่งจังหวัดพัทลุงนะครับ แหล่งจังหวัดพัทลุงก็จะอยู่ฝั่งอ่าวไทย ดอกก็จะมีความสวยงาม มีจุดปะเต็มดอกนะครับ คล้ายกับรองเท้านารีช่องอ่างทองเลยนะครับ ก้านหนึ่งก็สามารถให้ดอกได้ถึงสามดอกก็มีนะครับสำหรับแหล่งนี้นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ให้ดอกได้ถึงสามดอกเลยนะครับ เหลืองปลาจีนก็จะเป็นเหลืองปลาจีนจากแหล่งสระบุรีเขาใหญ่นะครับ แหล่งนี้ก็ดอกสวยงามอยู่แล้วนะครับสำหรับเหลืองปลาจีนดอกใหญ่ๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมความสวยงามกันเพียงเท่านี้นะครับ สดชื่นยามเช้าเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่สะสมกล้วยไม้รองเท้านารีนะครับ ช่วงนี้เขาก็เริ่มจะแทงช่อดอกกันมาเกือบทุกสายพันธุ์แล้วนะครับ หลังจากนี้เขาก็จะทยอยบานให้เราได้ชมกัน ไปจนถึงเดือนมิถุนาเลยนะครับ มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ